การนิกะห์เนี่ยคือการทำพันธสัญญาระหว่างบ่าวกับพระเจ้าว่าจะดูแลผู้หญิงคนหนึ่งจะให้ความรักกับเธอ ให้ความเอาใจใส่กับเธอ พร้อมที่จะให้อภัยเธอ พร้อมที่จะให้ศาสนากับเธอ และจะเลี้ยงดูเธออย่างสุดชีวิตความสามารถที่อัลลอฮ์ให้บ่าวคนนี้มา บ่าวจะดูแลเธอให้ดีที่สุด ไม่ใช่พอนิกะห์ไปแล้วก็ยังแบมือขอเงินแม่ หรือว่านอนวันๆนอนภรรยาไปกรีดยางสามีนั่งกินน้ำชาแบบเนี้ยไม่ใช่ หลักการอิสลามเนี่ยให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยได้รู้จักวิธีในการเลือกคู่ ให้ดูที่หน้าตาทรัพย์สิน ตระกูล และศาสนา แต่เน้นที่เรื่องของศาสนาทำไมถึงให้เน้นเรื่องของศาสนา ผมบอกเลยว่าถ้าผู้หญิงเลือกผู้ชายที่เป็นสามีเนี่ยนะครับที่รู้ศาสนาเนี่ยรู้ศาสนาคือรู้จริงๆนะไม่ใช่อ่านอัลกุรอานเพราะอย่างเดียว เข้าใจจริง ๆ ถึงแก่นของอิสลามว่าผู้ชายคนนี้เขารู้หน้าที่จริงๆนะเขารู้หน้าที่ของสามีนะหลังจากนิกาแล้วเนี่ยสามีจะต้องทำยังไงมั่ง ซึ่งน่าเสียใจขนาดไหน ถ้าเกิดว่าท่านเลือกผู้ชายไปเป็นสามี ปรากฏท่านตัดสินใจผิดเพราะสามีไม่รู้เลย อันนี้หน้าที่ฉันเหรอสามีภรรยากันมันก็ต้องช่วยกันทำมาหากินดิเอาได้เงินมาเอามาช่วยกันในครอบครัว ไม่ใช่นะสำหรับหลักการอิสลามเนี่ยผู้ชายมีหน้าที่ในการหาเลี้ยง ผู้หญิงมีหน้าที่ในการดูแลบ้านเป็นราชินีของบ้าน ดูแลครอบครัว นั่นคือหน้าที่ของนาง ส่วนทุกวันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นดูรูรอเป็นความจำเป็นครับ เพราะว่าบางทีผู้ชายทำงานคนเดียวเนี่ยเศรษฐกิจอย่างนี้ก็อาจจะไม่พอในการที่จะส่งเสียลูกเรียนหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ